คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะห้องกับมาต่อนะคะคุณผู้ชมเนาะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่29นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่างวดนี้นะคะแอดมินกะจะวิเคราะห์หวยนะคะคุณผู้ชมเนาะก็คือ เลขของตาลาเซียนเนาะนะคะคุณผู้ชมเลขเด่น8นะคะ ก่อนสุดตำยิดเพื่อหิ้งกับ8ของเซียนใหม่กับ8กับ1นะคะของเพิ่นตัวเด่นเนาะนะคะ ส่วน เลขเด่น ส่วนตัวเลขนะคะคุณผู้ชมเฮาก็ เบิ่งแนวทางเนาะนะคะสำหรับสรุปหวยโค้งสุดท้ายวิเคราะห์หวยนะคะ นี่นะคะเลขเด่นเนาะเด่น8นะคะ เด่น0เด่น1นะคะเด่น9นะ เลขจับบินเนาะนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะมาเลย ฝากเป็นแนวทางนะคะ เด่น8เด่น0เด่น1เด่น9นะคะเนาะสำหรับหวยออกวันนี้ก็มีเลข8แลนนะคะคุณผู้ชมหน้านี้เขาก็ตามแนวทางนะคะ อัน ว่าตัวเลขน่าจะมาเนาะนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือจังใดก็ แอดสรุปมือนี้ตรงกับวันจันทร์วันจันทร์มันก็เคยมี8ได้ล่ะ ติด8นะคะติด9ประมาณนี้นะคะ มีอยู่4คู่เด่นนะคะคุณผู้ชมเนาะบ่หลายตัวนะคะ ตัวนี้เขาก็ไปกลับได้นะคะท่านผู้ชม80นะคะ01 19นะคะ แต่ว่างวดนี้แอดมินบ่จับหลายคู่นะคะเพราะว่าเฮาก็เอาตามเลขเด่น แต่เก่าส่วนมากค่ะเอาเลขเด่นของเซียนนี่มาชนแต่ว่างวดนี้ของเพิ่นก็ชนที่เลข8อยู่เด้ท่านผู้ชมเนาะ ก็ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าจังได๋ก็พิจารณาก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม พิจารณาคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะว่าตัวเลข ตัวนี้น่าจะมาบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ อันนี้แอดมินกับวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางนะคะโค้งสุดท้ายนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะแอดมินจับให้4คู่เด่นเนาะนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขสำหรับเลขวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็ออกข้างเลขก็จับ กับข้างเงินยากๆเนาะนะคะท่านผู้ชมจะสิออกไปตัวใดนะคะบอกถึงว่าละก็ได้เนาะอันนี้เขาก็วิเคราะห์ สกอนเนาะนะคะท่านผู้ชม81นะคะ โอ้ลืมใส่เลขเก่า8189นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะอันเด่นสุดๆวิ่งรูดก็คือ8เนาะนะคะเด่น8วิ่ง8รูด8นะคะเจาะ ตัวเจาะนะคะมันเด่น8กับเด่น อันเด่น0เขาก็เจาะ8008นี่เป็นอย่างก็80 90นะคะ2ตัว3 89นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นตัวร่องนะคะสำหรับ01 19 81นี่ก็เป็นตัวร่องนะคะสำหรับตัวเด่นก็เป็น80 90 89นะคะ6คู่เด่นนะคะคุณผู้ชมเนาะอันนี้สำหรับสรุปโค้งสุดท้ายของแอดนะคะท่านผู้ชมเอาเลขของเซียนมาชนแล้วก็ เอามาจับเป็นคู่จับเป็น เลข ส่วนตัวเลข3ตัวนะคะแอดจับมาได้189นะคะ เลขคือสูงทะน้องงวดนี้นะคะ189เอาหลักร้อยเป็น1เลยนะคะแล้วก็180นี่ นะคะ จับตัวเลขออกมาได้ก็มี189 180นะคะสำหรับตัวเลข เลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้80เด่นสุดๆนะคะก็เจาะ0880ไปเลยนะคะสำหรับเลขชนหน่วยงวดนี้นะคะ0880 0990บ่กลับก็ได้นะคะท่านผู้ชมตรงๆ89นะคะ189 180 6คู่เด่นนะคะท่านผู้ชมนะคะเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ เฮงเฮงปังปังก็ขอให้เลขเข้านะคะภาวนาก็ให้เลขเข้าเด้อนะคะแต่ว่าแอดมินก็อันนี้ก็เป็นแค่เฮาวิเคราะห์นะคะ อันเฮาก็บ่รู้ว่าเลขมันจะมาตัวใดเนาะนะคะท่านผู้ชมอันนี้เฮาก็ ไปหาจับเลขเด่นนะคะมาเป็นแนวทางนะคะ สำหรับตัวเลขของอัน ลาวพัฒนา มื้อนี้นะคะท่านผู้ชมนะ